เดี๋ยวทำคันนี้ต่อเลยนะครับ ปาวาน แล้วนะครับ นี่เลยสเตอร์ชุบโครเมียมนะครับ สี่สองศูนย์นะครับ อ่ะสำหรับเบฟร้อยห้าไอปาวานคันนี้นะครับ ก็ปล่อยให้โซ่ยืดโซ่หย่อนโซ่ยานสเตอร์หมดนะครับแล้วก็ โซ่ ตกบ่อยนะครับเนี่ยแล้วก็ลงมาฟาดหัวน็อต รูดเสียหมดเลยครับเนี่ย นี่ก็ต้องดูแลบ่อยๆนะครับพวก ระบบโซ่สเตอร์นะครับ มีฟันแบบนี้นะครับแล้วก็โซ่ยืดยานก็ต้องตัดต่อ แต่งให้มันดีนะครับ ปรับแต่งเรื่อยๆนะครับอย่าฝืนขี่นะครับไม่งั้น ตกอาจจะล็อก ล้อล็อกฟาด ล้มระเนระนาดได้นะครับเนี่ยอันตรายมากๆนะครับ อ่ะเป็นไงไหลๆลื่นๆ ไหลลื่นปรับแต่งโซ่นะครับเนี่ย โซ่ซิ่ง ชุดโครเมียมแล้วเนี่ยชุดโครเมียมเลย จำๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ สี่สองศูนย์ อ่ะจุดนี้คือดินเยอะมากนะครับ อันนี้เอาไปทิ้ง หนึ่งชุดแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับเนี่ย เมื่อกี้เอาไปทิ้งถังขยะอันนี้เอาทิ้งตรงนี้เลย ขูดออกเป่าออกทั้งหมดนะครับเนี่ยอย่าเป่าอีกนะครับเนี่ยทำอีก แล้วประกอบใส่น็อตสองตัว ตัวหน้านะครับ อ่ะอันนี้นะครับ สารละลื่นน้ำมันหยอดไม่พอนะครับอันนี้ใช้น้ำมันเกียร์แบบใสๆใส่เลยนะครับเดี๋ยวจะมีจาระบีเพิ่มไปครับหน้าฝนก็ต้องแบบ ให้มันลื่นนะครับ ดีๆนะครับใช้งานแบบ ลื่นไหลนะครับเดี๋ยวหาจาระบีใส่ก่อน เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ไหลๆลื่นๆเลยนะครับเราจะไม่ตั้งตึงมากนะครับเพราะว่า โซ่ มันเคยตกเคยหย่อนเคยยานนะครับแล้วก็มาฟาดกับตัวนี้นะครับทำให้โซ่บิดนิดนึงเราเลย ไม่ตั้งตึงนะครับเราตั้ง ตั้งพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำมันน้ำมันนะครับให้โซ่มัน อ่า ให้โซ่มัน คลายตัวนะครับเนี่ย ถ้าตั้งตึงมากก็จะขี่ไม่ดีไม่นุ่ม ไม่นวลนะครับก็เอาแบบพอดีพอดี ใส่สารละลื่นลงไปนะครับ แล้วก็ ฟันสเตอร์ตัวนี้เป็นสเตอร์ใหม่ถ้าโซ่แท้สเตอร์หน้าแท้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ เหนียวเหนียวใช้ยาวๆ เดี๋ยวขาตั้งก็หาอะไรหล่อลื่นนิดนึงจบนะครับเดี๋ยวลองไปลองขี่ดูนะครับ
พอแล้ว ไม่ได้ดูด้วย กูเล่นกากจะตายอยากมากกว่านั้น เดี๋ยว อีเม็ด กูว่าอีเม็ด ทำอยากแต่ทำเป็นมาก เป็นแบบจะแตกอ่ะ ทำได้อี ทำได้อี ทำได้เดิน ไม่ครูสาวได้ของเงินมาเออ
กดล้อหลังด้วย
อะไรตังกู เออ ตังยากกู เออ เออ เอออะไรปะ เอออะไรเอง ข้าวขาย เดี๋ยว ยายตัง ยายอาจารย์บอกว่าใครชื่อยายหนุ่ม ไม่ไง ยายหนุ่มอาจารย์บอก ยายหนุ่มไม่ใช่หาพ่อ พ่อมันชอบ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย